ท่านผู้ชม เอฟ ซี แฟนช่องแฟนเพจนะคะ วันนี้แอดมินนะคะเดินทางมาที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเจ๊ก๋วยเตี๋ยวรสเรือรสเด็ดนะคะท่านผู้ชมนะคะ กับเจ๊ก๋วยเตี๋ยวแล้วก็พี่นานะคะ ท่านผู้ชมตอนนี้ก็มาถึงร้านแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปอ่าด้านในด้วยกันนะคะ พร้อมๆกันเลยนะคะ ตามแอดมินไปเลยจ้า พี่นา
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
นะคะ ร้านก๋วยเตี๋ยว
ค่ะ
ร้านก๋วยเตี๋ยว
พอดีงวดที่แล้วเราพลาดไม่ได้ตามเนาะโค้งสุดท้ายงวดนี้ไม่
ค่ะ
วันนี้วันนี้วัน
พลาด
ค่ะ
นี้โค้งสุดท้ายก็ไปมาเมื่อกี้
โค้งสุดท้าย ค่ะ
มาไปมาแล้ว
อืมไปเมื่อกี้
มีแต่เอฟ ซี ถามโค้งสุดท้ายร้านก๋วยเตี๋ยว
ให้มาตาม
ทั้งสองคนเลยค่ะ ให้มาตามดังแล้วร้านก๋วยเตี๋ยว
จ้ะ
มันก็
เจนาร้านก๋วยเตี๋ยวเนาะอืม
อ่าไม่อ่ามันเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเรือมันเป็น
ก๋วยเตี๋ยวเรืออ๋อ
จะอันนี้เป็นน้านู่นเป็นหลานแต่นี่เจ้าของร้านเขาเป็น
จ้ะ จ้ะ
ค่ะ
หลานจ้ะ
แต่ชื่อพี่นา
แต่ทางนี้แต่ทางนี้จะ
ชื่อพี่นา
<laughs> เพราะว่าพี่
เจนา
พี่พี่ไปไปแล้วจะเห็นอะไรอย่างเงี้ยนะแต่หลานเมื่อกี้ก็ถามอัน
ค่ะ
น้าดูดูเลขได้เลขอะไรมันเห็นเหมือนเลขเจ็ดน่ะมันไม่ชัดไม่ได้เอาแว่นตาไปอืม
อ๋อค่ะ
อืม
เห็นเห็นเป็นเลขเจ็ดก็เลยไม่ยังไม่อยากคือใครปรับเลยมันเราคิดข้างในใจนะ
ค่ะ
อืม ไม่เป็นไรค่ะ
จ้ะ
เมื่อกี้ก็ไปไปเอาดอกไม้ไปถวายบ่
ไป จ้ะพาลูกพาหลานเต็มเลย
ค่ะ
บ่
หลานมาจากลูกลูกของหลานสาวนะแต่ไปเปิดร้านที่โคราชไง
อืม จ้ะ
อ๋อ จ้ะ
ก็เลยมาปิด
อ๋อไปมาแล้วกลับมาแล้ว
เอ่อเขาน่ะปิดร้านทางนู้นเขามาที่นี่ก็
ไม่พี่พี่ไปหาหลวงปู่มาแล้ว
จ้าไปมาแล้ว
อืม ไปถวายดอกไม้มาแล้ว
จ้าไปไฟดอกไม้พวกคนเยอะมากเมื่อกี้ไปแป๊บเดียวเองทางนี้ก็ขายของด้วยเนาะเราไม่มีเวลา
อืม จ้ะรีบรีบไปรีบกลับ
ไป จ้ารีบกลับ
ประมาณนี้
งวดนี้บอก
จ้ะงวดนี้
งวดนี้
รอบแรกลงไปแล้วแปดเก้า
จ้า
ค่ะ
มีมีมีคนติดตามไหมเพจเขา
โอ้ก็มีมีจ้ะ
โอ้ เยอะเยอะเยอะ
เพราะว่ากำลังใหม่ๆเนาะ
จ้า
กำลังใหม่ๆถ้าสมมติว่าให้เข้ามาทุกงวดทุกงวดเนี่ยเขาจะตาม
จ้า
อันนี้กำลังใหม่ๆเนาะ
อืม แล้วก็เริ่ม
ใหม่ๆ
จ้ะ
เริ่มดังแล้ว
ไม่เราก็เกรงใจนะเผื่อเขาซื้อมันไม่ถูกเดี๋ยวเขาเป็น
ค่ะ
ก็
ตูดมา
ก็เป็นเพียงแนวทางเราเราเพราะว่าเราไม่รู้เนาะ
เป็นเพียงแนวทาง อืม
จ้ะ
จ้ะ
ว่าตัวไหนจะออกไม่ออกอ่ะ
เราก็ไม่รู้แต่เราก็
จ้ะ
ซื้อๆไปแต่แต่ก็
จ้ะ
เลขที่ได้มายังไงครับเลขที่ที่ได้มาทุกงวด
ว่าจะฝันมั่งเขาเห็น
เห็นบ้างฝันบ้าง
มองตามเห็น
แล้วเมื่อกี้ไปเนี่ยเห็นอะไรบ้างคะเนี่ย
เห็นอย่างก็เลขเจ็ดตัวเดียว
เห็นเจ็ด
ไปเห็น
เห็นเจ็ดตัวเดียว
เห็นเป็นเจ็ด
เลขเจ็ด
ก่อนค่ะ
ตัวเดียว
จ้ะเจ็ด
เห็นที่เดิมอะค่ะ ตรงไหนเนาะ
เห็นในมองไปน่ะมันมันไม่ค่อยชัดนะมันมันอยู่ไกลอืม
อืม
ไม่ได้เอาแว่นตาไป
ไม่ได้เอาแว่นตาไป
ค่ะ
มองเห็นตรงไหนเนาะค่ะ
อืม
ตรงตรงหน้าหลวงปู่บอกหรือว่า
จ้ะข้างหน้านั่นแหละ
ข้างหน้าหลวง
อ๋อข้าง
จ้ะ
ปู่
หน้าหลวงปู่สวง
แต่แต่คิดว่าน่าเจ็ดศูนย์เนาะ
แล้วเลขฝันนะเลขยังไงต้องฝัน
ฝันเมื่อคืนบอกฝันเมื่อคืนเมื่อคืนฝันอันว่าว่าซียีซีไอซีปูดนะฝันว่าข้าวโพดนี่ใหญ่อย่างนี้เลยเม็ด
จ้ะ กินข้าวโพด ฝัก
อืม
เม็ดเรียงกัน
ใหญ่
จ้ะ
งามมากเลย
อืม
เอามีด ฝานน่ะสิ
ฝานกิน
กิน
สี่
ก็เลยไม่รู้แต่แม่สี่สี่แปดสี่
อ๋อ
สี่ปูดนะ
ปูดอ๋อสี่แปด
อ๋อ
อืมค่ะ
สี่พูดสี่
สี่แปด สี่ปูดสี่ปูดปูดกับแป้งสี่ก็คือสี่แล้วกินนะแปลว่ากิน
อ๋อ จ้ะถ้าตีเป็นภาษาเขมรเนาะ
อืมตีเป็นภาษาเขมร
อ๋อพี่สตีเป็นสี่แปดอันนี้คือความฝันเนาะ
สี่แปด จ้ะฝันฝันเมื่อคืนนี่
อืม
ฝันเมื่อคืน
ค่ะ
จ้ะก็เลยก็ซื้อแล้ว
ซื้อเลขไปแล้ว
ซื้อแล้ว
อืม
สี่แปดเนี่ยบ่
เขาใหญ่
ค่ะ
อืม
ซื้อกับเขา
ก็ซื้อทิ้งไว้แล้วแล้วก็ที่เห็น
นี่กำลังซื้อเมื่อกี้นี่
อืม
ที่เห็นที่หลวงปู่ก็เห็นเป็นเจ็ดตัวเดียวอย่างเงี้ยบ่
เนาะ มองไปเหมือนเลขเจ็ดเจ็ดไทยอย่างนี้นะมอง
อ๋อเจ็ดไทย
เจ็ดไทยนะ
อืมเห็นเป็นเจ็ดไทยเจ็ดตัวเดียวนะ
จ้ะ เจ็ดตัวเดียวไม่รู้เจ็ดอะไรเจ็ดศูนย์หรือเปล่าไม่รู้เดาเอา
ค่ะ
ก็ให้ให้จับคู่เอาเลยให้หาเลขเอา
เนาะ
อืม
เจ็ดสี่แปด
ให้หาเลขเอา
จับคู่ยังไงเนาะบัดนี้เนาะจับคู่ยังไงเนาะพี่นา
ก็คือก็คือให้มาหนึ่งตัว
ให้มาหนึ่งตัวก็ไปหาจับเอา
ให้ให้ให้เจ็ดค่ะ แล้วก็ไปหาเอาใครชอบ
เอาเจจัดเขียนให้เลยงั้น
วิ่งเจ็ดบ่หรือยังไง
เจเจจัด
วิ่งเจ็ด
จัดยังไงอ่ะจัดให้ เอฟซี
เออเดี๋ยวให้พี่เขียนให้ดีกว่าเนาะเมจิกเอามาป่ะเนี่ย
หน่อย
แต่แต่แต่ไม่รู้มันออกหรือเปล่านะแต่แต่พี่ก็ซื้อแล้ว
จ้ะ
ซื้อแล้วนะครับ
พี่พี่ซื้อแล้วพี่ซื้อสี่แปดแปดสี่
อืม
สี่แปดแปดสี่ซื้อแล้ว
จ้ะ แล้วก็
เจ็ดตัวเดียวยังไม่ซื้อ
ซื้อซื้อแล้วเก้าเจ็ด
ซื้อเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าเนาะ
เก้าเจ็ดอืม
จ้ะ
อืม
ละเก้า
ค่ะ หลักเก้า
แต่แต่แต่ไปไปไปตามแผงลอตเตอรี่นะไปเดินดูนะ
อืม
เจ็ดเก้าเจ็ด
จ้ะ
เจ็ดเก้าก็ไม่มีเก้าเก้าก็ไม่มีเขาบอกเลขดังเลขหลวงปู่สวงวันที่วันที่เราไป
เขาไม่ บวงสรวง
บวงสรวงน่ะเลขบวงสรวงเขาน่ะ
เปลี่ยนเปลี่ยนผ้าไตรใช่ไหม
เลขอะไรคะ
เก้าเก้ากับหนึ่งสี่
เก้าเก้าคนหนึ่งสี่อ๋อ
อืมทีนี้เก้าเก้าก็หมดเก้าแปดก็หมดแปดเก้าก็หมด
เจ็ดเก้าเก้าหรือแปด
เจ็ดเก้าก็หมด
จุดธูปได้เก้าเก้าเจ็ด
หก บอกเอ๊ะ
จ้ะเออเก้าเจ็ดเจ็ดเนาะ
ประมาณนี้แหละประมาณนี้แหละอืม
ใช่ไหม อ่าเก้าเจ็ดเจ็ด
เก้าเจ็ดเจ็ดบอกก็
จ้ะเลขธูปบวงสรวงอ่ะ
อ่าบอก
จ้ะจ้า
อ่ะทีมน้องบอก
จ้าใช่
โอ้ ใช่ตัวเดียวกัน
ตัวเดียวกันนี่แหละค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ตัวเดียวกันเลขเลขพี่บอก
จ้า
อืมพี่ก็เหมือนกัน
อ่าให้พี่
ก็แบบเดียวกัน
จะให้พี่เขียนลงให้
อ๋อ
อ่า
จัดให้ เอฟ ซี งวดนี้ก่อน
สี่แปดแปดสี่แต่แต่แต่เลขที่ได้มาจากทางนู้นเนาะคือไม่เห็นนะแต่ถามเขาถามเพื่อน
จ้า
ที่เขาวันบวงสรวงวันนั้นน่ะ
จ้า
ค่ะ
ก็บอกเก้าเก้ากับหนึ่งสี่จ้ะแต่แต่นี่คือเลขพี่เลขพี่
อืม
เอาเอาเฉพาะเลขที่
เอ้ยโทษโทษ เลขเลขพี่พี่ซื้อมาเมื่อกี้ลอตเตอรี่น่ะ
ค่ะเอาเฉพาะเลขที่
อืม
จะเอาแต่เลขพี่ก็ได้ไง
ค่ะ
จ้า
แต่พี่
เอาเลขนี้นะครับ
เอาแต่เลขนี้ก็ได้เนาะเพราะว่า
อืม
สี่
เลขพี่ดีกว่า
จ้ะ
ค่ะเอาเลขที่ดีกว่าค่ะ
เอาเลขพี่ก็ได้
จ้า
สี่ดู
ค่ะ
แนวทางเอฟ
นะครับ
ซี จ้ะ
สายหลวงปู่สวง
ผิดถูกเราไม่รู้
ค่ะ
นะคะเป็นเพียงแนวทาง
คนมีเซนส์ เจนาคนมีเซนนะครับ ขายก๋วยเตี๋ยวอยู่
ค่ะ
เจนแล้วมาเนี่ย
ชัดเจนไหม
ชัดเลยจะบาเช่ง
ถ้า บอมันเราไม่เครื่องเด้อ
เอฟ ซีฟังเอา
โอ้
แม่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 ข้าก็เดาเดารัวอย่างนี้
เด้อ จ้ะ
ค่ะ
แม่
ติงรัวรัวติงจ่อยนะ
เอฟ ซี เด้อได้ยินบ่แม่ค้าว่าถ้าไม่ถูกอย่าโกรธเด้อว่าอย่างนั้นเนาะแนวทางเนาะพี่เนาะ
ค่ะ
จ้ะ
จ้ะแนวทางนะคะ
แบ่งปันกันเนาะใครได้อะไรก็มาแลกเปลี่ยนกัน
จ้ะ
เป็นแนวทาง เอฟ ซี นะครับเลขก็ไม่เยอะประมาณนี้แหละ
ประมาณนี้แหละเลขไม่เยอะ
ค่ะ
จ้ะ
หยิบลอตเตอรี่ไว้ดูสักใบสองใบนะครับ
ซื้อแล้วลอตเตอรี่
เป็นแนวทาง
ซื้อแล้ว
ลอตเตอรี่ก็ซื้อไว้แล้วอ๋อศูนย์
ซื้อแล้วศูนย์เก้าเจ็ด
ซื้อเจ้าของ
ซื้อ
ค่ะ
ก็ซื้อแล้วนะครับ
ไว้แล้วศูนย์เก้าเจ็ด
จ้ะ
ค่ะ
ซื้อมันมีอยู่ใบเดียวพอดี
ศูนย์ ศูนย์เก้าเจ็ด
เจก็ซื้อแล้วนะครับ
จ้ะ
สี่แปดกับแปดสี่เนาะ
จ้ะ
ในซ่อนไว้ดีหรือยังลอตเตอรี่อยู่ไหนขอดูหน่อย เผื่อถูกรางวัลที่หนึ่งจะได้ตามมา
โอ้ โอ้ยให้จะถูกสามตัว
ศูนย์เก้าเจ็ดแปดสี่สี่แปดสำหรับพี่นาร้านก๋วยเตี๋ยวนะจ๊ะ
ขายก็เอา
แล้วก็ลืมเขียนลงไอ้แปดเก้าด้วยรอบแรกที่เรามา
ค่ะ ค่ะ
เนาะแปดเก้าที่พี่นาให้
ค่ะ พี่นาร้านก๋วยเตี๋ยวศูนย์เก้าเจ็ดสี่แปดแปดสี่
โอ้โห นู่น ไปดู เอาเอาลอตเตอรี่มาให้ดูเลยนะคะ
นู่นลอตเตอรี่ซื้อเมื่อกี้เนี่ย
เอาซื้อ
ลอตเตอรี่
ใหม่ๆร้อนๆจากวัดไพร
เมื่อกี้ โอ้ใบใบร้อนร้อนวัดไพร
สดสดร้อนๆนะใหม่ๆครับ นี่นะครับ
ศูนย์เก้าเจ็ดจริงๆด้วยนะคะไม่ได้โกหก
ค่ะอ
ศูนย์เก้าเจ็ด
นะคะท่านผู้ชม
ืม
ซื้อมาเมื่อกี้สดๆร้อน
ซื้อ อ่าซื้อแล้วก็มาเขียนให้
ซื้อไปแล้ว
ๆจ้ะ
ค่ะ
แนวทางด้วยเนาะ
ก็ซื้อซื้อเผื่อเผื่อถูกก็อยากให้ถูกจะได้มีเงินมีทอง
จ้ะ
ค่ะ
เนาะ
ใช้จ่ายในครอบครัว
จ้ะ
อันนี้มันแต่นี่
อยากแค่เนี่ยนะเลขบ้างเนี่ยนะ
อ่ะ อันนี้พี่นาซื้อ
จ้ะ
ก็ถ้าติ้งมาอย่าง
มาแล้วเนาะ
อันนี้เก็บตัวเลยมา
จ้ะ
นี่เองน้องเลขไม่เยอะนะครับ
สดสดร้อนร้อนศูนย์เก้าเจ็ดสำหรับพี่นาคนฝันแม่นนะจ๊ะ
มีสามตัวคู่หนึ่งแล้วก็สองตัวคู่หนึ่งกลับไปกลับมานะครับ
ถูกหวยทุกงวด
เจนา
ทางทางนู้นแอบ
คนปัน
จ้ะ
ซ่อนตัว
อ่านะครับ
ไม่ยอมออกมา แม่ค้าก๋วยเตี๋ยว
<laughs>
นะคะพี่เตียว
อืม
รางวัลที่หนึ่ง
ดังมากเลยนะเนี่ย ดังมากแล้วตอนนี้
เลขสวยนะเลขนี้ออกยากถ้าออกก็
จ้ะ สาธุให้ออกเด้อจะได้ถูกเยอะๆ
ดัง
ค่ะ
ทุกคน
ค่ะ
ส่วนใหญ่ไปขอพรหลวงปู่ขอยังไงบ้างเวลาขอพรหลวงปู่สวง
อืมก็ไม่ก็ขอแค่ว่าซื้อดอกดาวเรืองไปถวายแล้วก็ให้หลวงปู่ประทานพรให้ เอ่อขอโชคขอลาภ
จ้ะ
ขออ่ารวยเงินรวยทองรวยสุขภาพ
จ้ะ
มั่งมีสีสุขให้หลวงให้หลวงหลวงปู่สวงประทานให้
ค่ะ ค่ะ
อืม
จ้ะ
เคยเห็นท่านไหมแต่ก่อนเคยเจอไหม
ไม่เห็นไม่เห็นแต่แต่แต่หลานอยู่ข้างในเขาเห็นกับแม่ก็เห็น
อืม
จ้ะแต่แต่หนูไม่เห็น หนูอยู่กรุงเทพ แต่ก่อน
อ๋อ แต่กลับมาก็ยังน้อยได้กราบท่านได้
ค่ะ
อยากอยากถูกซื้อตาม
นี่นี่นี่
อยาก
อยาก
ไหนไหน
ถูกซื้อ
ถูกซื้อตาม
อ่า
อยากถูกซื้อ
ว่างั้น
ไหนพี่นาโชว์ใหม่ค่ะ
ตาม
พี่นาโชว์ใหม่นี่ค่ะ พี่นาบอกว่าอยากถูกให้ซื้อตามค่ะ ศูนย์เก้าเจ็ด สดสดร้อนร้อนๆจากวัดไพรพัฒนาค่ะ
สดสดร้อนๆนะครับอยากถูกซื้อตาม
ค่ะ
อืม ไม่จะเอาหรอก
สิบหกเมษายนสองห้าหกเจ็ดโอ้ยร้อนมากเลยเนาะพี่เนาะ
จ้ะ ร้อนจริง
ร้อนมาก นะคะแนวทางของพี่นานะคะศูนย์เก้าเจ็ดสี่แปดกับแปดสี่นะคะโอ้ลืมเขียน ลืมเขียนเก้าแปดด้วยแปดเก้าที่พี่
ๆจ้ะ
วันนั้น
ให้
ให้งวดก่อนนู้นน่ะ
วันนั้น งวดก่อนนู้น
งวดก่อน
งวดก่อนที่บอก
แปดเก้ากับหก
ลงไปรอบแรกอะแปดเก้า
จ้ะ
เก้า
อืม
แปดเก้ากับหกเก้า
ใช่ไหม
อืม
หกเก้าบ่
เอ๊ะ อ่าบอกแต่แปดเก้าแต่ว่าหกเก้านั้นคือตัวเองแอบ
แปดเก้าตัวเดียวเหรอ
อืม
ซื้อไม่บอกใคร
อ๋อบ่
อ๋ออ่ะ
นั่น
อืมแปดเก้ากับหกเก้า
แอบซื้อไม่บอกใคร
อ่ะหกเก้าอ่ะ
อืมอืม
ตรงนี้คิดไว้ก่อนเนาะเอาแต่ตรงนี้พอ
จ้ะ
กันลืมนะคะก็เลยเอามาในโค้งสุดท้ายด้วยนะคะสำหรับแนวทางของพี่นาศูนย์เก้าเจ็ดนะคะมางวดนี้นะคะ โค้งสุดท้ายศูนย์เก้าเจ็ดสี่แปดแปดสี่นะคะ ก็ รอบแรกก็ให้แปดเก้ากับหกเก้ากันลืมแอดก็เลยเอามาเขียนลงให้ด้วยนะคะ ก็มีเพียงเท่านี้เนาะสำหรับแนวทางของพี่นานะคะ